สวัสดีค่ะ มาฟังการอ่านไพ่จากช่อง The Tarot Journey นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบรวมดังนั้นทุกราศีดูได้ ทุกคลิปที่โพสต์ไปไม่มีอายุเวลา แม้จะโพสต์ในวันเดือนปีไหน หากคุณเปิดเจอถือว่าเป็นแรงดึงดูด การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงถึงใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นพลังงานย่อมมีทั้งตรงและไม่ตรง ขอให้ดูเพื่อความบันเทิงแล้วก็รับเอาแต่พลังงานที่ดีๆไปค่ะ ขอเริ่มต้นพลังงานทางฝั่งของคุณก่อนนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าอยากที่จะพูดคุยสื่อสารกับคนทางไกลคนนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นกับคนต่างชาติก็ได้ หรือว่าเป็นคนไทยก็ได้ค่ะ แต่ว่าอยู่ห่างกันอยู่กันคนละที่ คุณต้องการที่จะวางแผนความสัมพันธ์ให้พัฒนาไปได้ดีขึ้นนะคะ หากความสัมพันธ์มันมีการห่างกัน คุณอยากคุยค่ะ อยากเคลียร์ให้ชัดเจนไปเลยนะคะว่าจะเอายังไงที่จริงคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ คุณมีตัวเลือกทางเลือกมีคนเข้ามาสนใจคุณมากมายนะคะ แต่คุณเป็นคนที่มีความมั่นคง รักเดียวใจเดียวนะคะ มั่นคงชัดเจนกับความรัก ดังนั้นคุณไม่ได้สนใจใคร คุณต้องการที่จะมีครอบครัวแต่งงานจริงจังกับเขาหรือเธอคนนั้น เพราะว่าเขาเป็นคนที่คุณรัก และคุณพร้อมที่จะต่อสู้ในความสัมพันธ์ คุณกำลังอยู่ในช่วงของการเลือกตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ความสัมพันธ์กับคนทางไกล อาจจะเป็นต่างชาติก็ได้ หรือว่าเป็นคนไทยที่อยู่ไกลก็ได้นะคะ คุณต้องการที่จะพูดคุยสื่อสารกับเขา แล้วก็มีการวางแผนในความสัมพันธ์ด้วยว่าจะเอายังไงต่อไปนะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาให้เลือกนะคะ คุณสามารถที่จะคบกับคนอื่นก็ได้ แต่คุณไม่เอา คุณตัดสินใจที่จะคบกับเขาหรือเธอคนนั้น เพราะคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในความรัก เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์และคุณเลือกเขาแล้ว คุณอยากที่จะสานความสัมพันธ์ให้ไปถึงขั้นแต่งงานกันมีครอบครัวด้วยกัน แม้ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะค่ะ มันจะไม่ได้ง่าย มีหลายเรื่องนะคะที่จะต้องพยายามอดทน บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวไม่เห็นด้วย หรือระยะทางอยู่คนละประเทศก็ได้ หรือว่าอยู่ทางไกลก็ได้นะคะ หรือความแตกต่างทางด้านของสถานะทางการเงินก็มีนะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างกันเรื่องอะไร หรือว่าอุปสรรคแบบไหน คุณพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขาแล้วก็ฝ่าฟันไปด้วยกันนะคะ ขอดูพลังงานทางฝั่งของเขาค่ะ ทางตัวของเขานะคะได้มีการตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์ ตัวคุณคุณก็กำลังตัดสินใจเลือกนะคะว่าจะเอายังไง ทางเขาก็ไปคิดเหมือนกันนะคะว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้นะคะเขากำลังตัดสินใจนะคะรวมถึงที่ผ่านมาเขาก็มีความอึดอัดบางอย่าง ไม่ได้บอกคุณไม่ได้แสดงความรู้สึกให้กับคุณรับรู้นะคะเป็นเพราะว่าเขาไม่ค่อยพูดหรือว่าไม่เปิดเผยความรู้สึกนะคะทำให้ตัวคุณเองอะค่ะคุณอยากคุยกับเขาให้เคลียร์ไปเลยว่าจะเอายังไงเนี่ยคือพลังงานของคุณเพราะว่าบางทีเขาเงียบเขาไม่พูดกับคุณไม่ได้บอกว่าเขาต้องการอะไรนะคะตัวคุณคุณอยากจะคุยให้ชัดไปเลยจะได้สานความสัมพันธ์ต่อไหมหรือว่าจะทำยังไงจะได้ plan ในชีวิตของคุณได้นะคะบางคนอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกมารออยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่คุณก็กำลังรอเขาอยู่เพราะคุณรักเขาอะค่ะ นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเป็นพลังงานของคนที่ มีความสามารถนะคะทำงานเก่งอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองนะคะไม่ได้พึ่งพาใคร เขาเป็นคนที่มีความ เขาเรียกว่าความเข้มแข็งในตัวเองอะค่ะแล้วก็ มีความต้องการที่จะเป็นคนที่เหมือนกับเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ด้วยนะคะแต่ในขณะเดียวกันเขาก็อยากที่จะทำให้คุณมีความสุขมีความพึงพอใจอะค่ะในรูปจะเห็นแบบพยายามที่จะสีไวโอลินเพื่อที่จะใช้เพลงกล่อมหรือว่าให้อารมณ์ดีขึ้นอะนะคะ เขาเคยที่ทำให้คุณรู้สึกน้อยใจ นะคะไม่ได้ดูแล คุณดีพอนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับการสนใจใส่ใจนะคะเนี่ยมันทำให้ เกิดประเด็นในความสัมพันธ์ขึ้นด้วยทำให้เกิดความ เงียบห่างในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ มาดูว่าเขาจะเอายังไงนะคะความสัมพันธ์นี้เพราะว่าดูเหมือนว่าฝ่ายเขาเองอะค่ะที่ผ่านมาเขา ไม่ได้ให้ความใส่ใจหรือว่าดูแลคุณมากพอนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์มันต้องมีการแยกห่างหรือว่าพักกันไปอะค่ะ แล้วตัวคุณเองคุณก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาอะจะเอายังไงนะคะ จะอยู่หรือจะไปจะคบกันต่อหรือเปล่าเพราะว่าคุณก็มีทางเลือกของคุณแต่ว่าคุณไม่ไปไหนไงคะเพราะว่าคุณรักเขาอะค่ะ คุณอยากที่จะแต่งงานอยู่กับเขาเป็นจริงเป็นจังอะค่ะคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงมีปัญหาอะไรคุณพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคอะค่ะเพราะว่าคุณรักคนคนนี้ นะคะมาดูทางฝั่งของเขานะคะว่าเขาจะทำยังไงตัวเขาเองนะคะจะมีการติดต่อสื่อสารถึงคุณนะคะเป็นคนทางไกลเนี่ยค่ะขึ้นทะเล ขึ้นมานะคะก็จะมีการติดต่อสื่อสารหาคุณในเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณค่ะอยากที่จะปรับความเข้าใจ อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันแล้วเขาก็จะพยายามจัดสรรเวลาให้กับคุณมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาดูเหมือนว่าบางทีเขาไม่ได้สนใจคุณหรือว่าเขาไม่ได้มี เวลาให้กับคุณมากพออะค่ะ คือเขาเอาเวลาที่เขามีไปให้กับสิ่งอื่นนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนที่สำคัญ บางคนส่งข้อความอะไรไปตอบช้าไม่ตอบก็มีนะคะ หรือบางทีอ่านเฉยๆไม่ตอบอย่างเงี้ยค่ะ คุณรู้สึกว่าอ้าวจะทำยังไงล่ะ ถ้าเป็นแบบนี้คุณก็ต้องถอยคุณไม่อยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ซึ่งตัวเขาเองเวลาคุณถอยออกมา เขาก็อยากที่จะ ปรับความเข้าใจอะค่ะ อยากกลับมาใหม่ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ เป็นพลังงานของความคิดถึงนะคะ รวมถึงทุกวันนี้ก็คอยส่อง คอยมองคุณอยู่ห่างๆนะคะ เพราะว่า ความที่เขาเป็นคนที่เก็บอารมณ์ความรู้สึกเก่ง รวมถึง บางครั้งอาจจะมีความเป็นความมั่นใจในตัวเองอะค่ะ ความถือทิฐิอะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ ในตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งอะนะคะ เขาก็รู้สึกว่ายังไม่อยากที่จะออกตัวแรง มาดูกันว่า สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์จะจบลงเช่นไรนะคะ จะเป็นยังไง คนคนนี้เขา เหมือนกับเขาอึดอัดใจนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่อยู่กับเขาอะค่ะ เพราะว่า สิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะมามอบความชัดเจนให้กับคุณโดยการนำสิ่งของมีค่าให้ หรือว่าบางคนอาจจะให้ของขวัญให้เงินก็มีนะคะ พลังงานเป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ให้คุณสลับฝั่งกันเอา นะคะ คนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกชัดเจน บางคนจะมาคุยกันกับเรื่อง การแต่งงานหรือว่าการอยู่ด้วยกันอย่างชัดเจนก็มีนะคะ บางคนจะมาขอคุณแต่งงานหรือจะคุยกันเรื่องของการผูกมัดนะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับ มั่นใจในตัวเองอะค่ะ หรือว่าอาจจะมีอีโก้อะค่ะ เวลาพูดคุยกับคุณแล้วเขาไม่ได้มาง้อคุณ บางทีเป็นฝ่ายผิดเอง แต่เขาไม่ได้มาแสดงความรู้สึกไม่เคยขอโทษคุณก็มี แต่จริงๆแล้วเขารักคุณเขาชัดเจนกับคุณนะคะ ในตอนนี้เขาอยากที่จะดูแลคุณด้วย อยากที่จะทำให้คุณรู้สึกมั่นคงนะคะ พลังงานในตอนนี้คืออยากที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาชัดเจนกับคุณมากๆแล้วอะค่ะนะคะ เขาก็รักคุณไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ คนคนนี้มีความรู้สึกมั่นคงให้กับคุณเลยทีเดียว เพียงแต่ว่าเวลา ทำผิดแล้วไม่ง้อคุณ แล้วก็ไม่ขอโทษคุณนะคะ เป็นเหมือนกับคนปากหนักอะค่ะนะคะ ทีนี้ขอดู ว่า สรุปความสัมพันธ์นะคะจะเป็นอย่างไร คนคนนี้นะคะจะมาให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ เวลาที่คุณสงสัยหรือว่าคุณอยากคุยอยากเคลียร์กับเขาอะค่ะ สิ่งที่คุณต้องการรู้อะเขาจะให้คำตอบคุณนะคะ และพูดกับคุณด้วยความจริงด้วยเหตุผลด้วยนะคะ สิ่งที่คุณต้องการที่จะเคลียร์เขาว่าจะเอายังไงจะได้วางแผนชีวิตของคุณนะคะ เขาจะให้คำตอบกับคุณค่ะ แล้วก็จะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจแล้วก็ชัดเจนนะคะ พลังงานของเขาคือเขาต้องการที่จะทำให้คุณเชื่อว่าเขาเอาจริงเอาจังกับคุณนะคะเนี่ย ในตรงเนี้ย ดังนั้นคำถามหรือสิ่งที่ค้างคาในใจคุณน่ะ เขาจะตอบให้คุณค่ะ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังแล้วก็ฟังแล้วสบายใจนะคะ หากตรงกับพลังงานใครก็ยินดีด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่ตรงก็ขอให้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ